สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่3สิงหาคม2568นะมาชมเลยนะครับฮานอยปกตินะครับ2กับ3นะครับ2กับ3ฮานอยปกตินี่จะออกเวลา6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นนะของทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ขออภัยครับ ต้องดีที่มีน้ำอยู่ใกล้ จดไปนะครับ2กับ3นะ4 5 6 7 8นะครับ3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8นะครับ ครับ ครับจบเลย ตามนี้นะครับคุณชอบคงทำสุดท้ายนะ ขอบคุณมากนะครับโชคดีโชคดีครับ